จับมือได้ไปจับมือได้ไปจับมือดิ
ไปไปรถดี ZK มีอะไรจะคุยไหม
ยินดีต้อนรับนะครับ
ครับ
แล้วเตรียมตัวแพ้เลยนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ความพ่ายแพ้ครับ
พี่ครับยากันเราต้องมีเหรียญด้วยนะ
ไปไปไปยืนกับพวกเขาไปยืนกับพวกเขาไปยืนกับพวกเขาไปยืนข้างหน้ากับพวกเขาไปเรียกไอ้พวกนู้นมาไปเรียกพวกนู้นมาทำรีบคุยอะไรให้เสร็จ
หน้าต่อแถวเอาอาวุธครับลุง
อะไรนะ
เขาน่าจะต่อแถว
ต่อแถวอาวุธกันอยู่ตรงนี้
เราก็ต่อแถวข้างหน้าเขาไงยืนจ้องหน้าเขา
เขาไม่ต้องทำอะไรไงเขาเพียวๆเลย
โอเคผมฝากไว้แค่ว่าถ้ากดตรงไหนไม่เข้าใจถามตำรวจได้เลยนะครับ
ที่ที่เราสามารถยืนได้ยืนมือได้อะไรแบบนั้น
ก็แบบว่าไม่ได้มีระเบียบเรียบร้อยอย่างเขาเลย
ทีซีครับไม่ไม่ใช่ทีเอ่อ
เป๊ปเป๊ปยืนรับลุงเป๊ปยืนรับลุงดี
ดีดีดีแบบ
ฉันยืนอยู่ฉันฉันดีๆแกมาผลักตูดฉันเนี่ยแกจะลงนะเหรอ
จุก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 แหลมแหลมจุกดีดีดีจุก
รถไม่เข้าผ่านนะ
จุกจุกแหลมไว้หน่อยจุก
อ๋อไม่ไม่ว่า
เหลาไอ้
ส่วนไหนของแมปนอกเมืองใกล้ที่สุดใช่ไหมครับ
กูจะแทรกกูทำพี่ไอ้ล่ะเรือแล้วน้องเอ้ยแต่เรือได้น้องสนับโคตรแรงอ่ะเอาพอบวกห้าอะไรนะ
อินเว้ย
สีแดงก็สวยดีนะ
สนับสองอัน
เอ้ยเอ้ยไม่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 ใครบอกตำรวจมันปกติแล้วมันกลัวมันจะขึ้นสี่
อ๋อปืนฟิกสนับใช่ไหม
เป็ดเอาอะไรมา
แล้วมีคู่เอ้ยมันมี
แล้วใครอีกคนว่านอกจากไอ้จุกอ่ะ
ใช่
พี่เราพี่เราต้องดูชุบกันดีๆนะมันชุบแบบคนยืนหน้าติด
เขาเบรก
ไม่มี
เออใช่มันชุบคนยืนติดอันเนี้ยมันไม่ได้ชุบคนตาย
ตัดไม่ตัดด้วยบางพี่
กินและชากับคำนี้
เจอ ZK
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีอ่าทางฝั่งโซนคิงนะครับที่เข้ามามาที่แฟมหลักวันนี้ แล้วก็สวัสดีทาง เจ เค ครับที่ยืนรอต้อนรับกันอยู่วันนี้ก็เป็น on tour น่าจะนัดแรกเนาะของ เจ เค เจอโซนคิงนะครับ แล้วก็คร่าวๆน่าจะรับอาวุธรับรถกันไปแล้วใช่ไหมครับทั้งสองฝั่งอันนี้ เจ เค น่าจะรับไปแล้วใช่ไหมครับเมื่อกี้
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
แล้วฝั่งโซนคิงเรียบร้อยไหมครับ อ่า รับรถหรือยังครับโซนคิงรถเรียกกันแล้ว เจ เค เรียกแล้วนะครับ เรื่องรถ
เรียกแล้วครับ
โอเค อธิบายคร่าวๆเพิ่มเติมให้นะครับ อ่าฮาคิน่าจะทราบทั้งสองฝั่งแล้วได้อย่างละสามลูก อย่างละสามลูกใช้ตามกฎไปเลย แล้วก็เดี๋ยวเริ่มก็น่าจะเริ่มให้ไวที่สุดนี่แหละครับ เดี๋ยวเตรียมตัวเริ่มกัน พื้นที่ที่สามารถที่จะอยู่รวมกันได้ถ้าหากว่าไม่มีการตีกันแล้ว อ่า จะไม่เกิดการหนีนะครับ พื้นที่ที่จะอยู่ได้ในตอนที่ไม่เจอกันก็คือจะเป็นกาลาดทั้งเมืองเลยครับกาลาดในเมืองกาลาดคาสิโนทะเลทรายเมืองบนสเตเดียมค่ายทหารครับ การนับคะแนนนะครับหนึ่งเคสห่อศพคือหนึ่งเอ๋อก็คือเท่ากับหนึ่งคะแนนนะครับการแล้วก็อ่าทั้งสองฝั่งมีโอกาสเปลี่ยนตัวผู้เล่นได้การการเปลี่ยนตัวผู้เล่นจะเกิดขึ้นหลังจากเริ่มก็คือหลังจากเริ่มสองชั่วโมงเปลี่ยนได้ทุกๆสองชั่วโมงครับ เปลี่ยนตัวครั้งที่หนึ่งสามทุ่มครับให้เวลาสิบห้านาทีครั้งที่สอง ห้าทุ่มครับให้เวลาสิบห้านาทีเหมือนกันแล้วก็ครั้งที่สามตีหนึ่งครับ
เฮีย
หากว่าครั้งที่หนึ่งไม่มีใครเปลี่ยนตัวแล้วไปครั้งที่สองครั้งที่สองสามารถเปลี่ยนตัวได้สองคนก็คือ stack มาจากครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองได้ นึกออกใช่ไหมเข้าใจใช่ไหมตรงนี้ ถ้าแตกมาได้ครับ ถ้าไม่ได้เปลี่ยนครั้งแรกก็เอามาเอามารวบครั้งที่สองหรือไปรวบครั้งที่สามได้ครับ ส่วนกฎการเล่นครับคร่าวๆน่าจะอ่านกันมาแล้วแต่ผมอาจจะทวนให้อีกรอบนึงแบบง่ายๆนะก็คือหนึ่งห้ามกักศพพื้นที่เลเบลครับสอง อ่าห้ามปล้นแก๊งห้ามปล้นหน่วยงานก็คือเวลาเล่นกันห้ามปล้นทั้งสองฝั่งเลยแล้วก็ห้ามเข้าบ้านไม่ว่าจะบ้านแก๊งไหนก็ตาม แล้วก็สี่ครับห้ามลงน้ำอ่าห้ามใช้ถังถ้าหากว่าลงน้ำเนี่ยเป็นไม่ได้ให้ไวที่สุดก็คือรีบขึ้นจากน้ำมาเลยครับ ข้อที่ห้าครับห้ามกักศพหมอกับตำรวจโดยเด็ดขาดนะครับแล้วก็หกหากกระทำความผิดกฎของประเทศเนี่ยโดนโดนใบทั้งสองนะมันคือใบร่วมกันนะครับ ข้อที่เจ็ดครับทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่ตำรวจโดนยึดอาวุธนะครับอาวุธชิ้นนั้นสมมติเลือกมีดมาเลือกปลาฉลามมาก็จะเดินโดนยึดไปทันทีก็คือจะเหลือแค่ชิ้นเดียวหรือว่าไม่เหลือเลยก็ตาม แล้วก็ห้ามจ้างการแหกคุกนะครับแก๊งตัวเองเท่านั้นที่สามารถจะช่วยกันแหกคุกได้ข้อเก้าห้ามใส่แฟชั่นทุกชนิดนะครับแฟชั่นเก็บตู้ทั้งหมดแล้วก็ข้อที่สิบครับห้ามแทงห้ามยิงห้ามอุ้มภายในพื้นที่โรงพยาบาลโดยเด็ดขาดถ้าเกิดการปะทะกันอ่าหมอจะจัดการทำอ่าจัดการยึดอาวุธน่าจะโคกับตำรวจไว้แล้ว แล้วก็จะมีพื้นที่ไว้สำหรับคราฟยาคราฟระเบิดสตันภายในแมปนะครับอ่าทุกคนน่าจะเห็นแผนที่กันแล้วใช่ไหมมีทั้งหมดสี่จุด จะมีที่โรงน้ำมันหนึ่งจุดที่สวนผักหนึ่งจุดแล้วก็สนามบินข้างหน้าหนึ่งจุดแล้วก็สะพานปลาหนึ่งจุดครับ
มันเป็นรูปยังไงครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมโพสให้ก็ได้ครับ เป็นโต๊ะขาวครับลุงถ้าถ้าในพื้นที่เดี๋ยวผมโพสแผนที่ให้หนึ่งรอบอ่าเนี่ยโพสแล้วครับ
ไม่มีโทรศัพท์ครับ
อ่าชิบหายละ
ไม่มีโทรศัพท์
มันสีแดงใช่ไหมมันเป็นสีอะไร
ที่จุดใช่ไหมลุง
ใช่
ผมเช็คแบบนึง
ใช่ รถตัวเอง
จุดจุดบนแมปไม่น่าจะขึ้นครับลุงแต่มันจะมีโต๊ะอยู่ในพื้นที่แล้ว
อืม
ใช่ใช่ใช่
ก็บอกให้พวกมันเลิกตีกันแล้วรีบมาเข้าแถว
น่าจะทราบกันแล้วครับกฎข้อข้ามมีแค่นี้เลยครับกำชับที่สุดก็คือพยายามทำตามกฎแล้วก็ให้อยู่ภายใต้กฎในประเทศแล้วก็ เล่นเกมให้สนุกครับอย่าให้เกมเล่นเราครับบาย rebirthztv นี่ครับเรียบร้อยเลยเดี๋ยวคนมินครับต้องทำยังไงต่อ แยกย้ายเตรียมตัวได้เลยครับอย่างนี้แยกย้ายเตรียมตัวได้เลยหรือว่าจะคุยกันก่อนไหมครับ เดี๋ยวแยกแยกย้ายเสร็จเดี๋ยวจะมีทีจะประกาศเรื่อง
ไม่ไม่คุยครับไม่คุยกับคนที่จะแพ้ครับ
โอเคครับงั้นแยกย้ายได้เลยครับ
เรื่องผมต้องเรื่องยึดอาวุธ
ครับเออโอเคเดี๋ยวตำรวจคุยต่อก็ได้ครับ
ถ้ายึดเรื่องยึดอาวุธไม่เหมือน story ปกตินะครับ ถ้า fight ชนะ จะไม่มีการประกาศย้อนหลังตามเด็ดขาด ถ้าชนะคือจบนะตรงนั้นพวกผมไม่ตามจับ แต่ถ้าแพ้ก็ต้องรับสภาพตามกฎที่ประกาศมา โอเคนะครับ
เปล่านะมึง
ครับ
ลุงไม่เล่นตีตำรวจ
จริงก็สามารถ
ถ้าตำรวจเยอะ
เล่นกับตำรวจได้เต็มที่เลยครับ
อะไรนะ
ไม่เล่นตีตำรวจนะขอร้อง
ไม่ตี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 
โอเค
แต่ถ้าตำรวจน้อย
ไอเนื้อไอเนื้อแฟชั่นมันอ่ะอันนั้นแฟชั่นมันอ่ะ
ไม่ใช่ครับลุง
โอเค
หน้างานนะ
เออ มันยึดไม่คืนไงอาวุธ
ไปไปบอกเขาดิยินดีต้อนรับไปแล้วเตรียมตัวแพ้ไปบอกเขาดิไปไปพูดไปไปพูดดิไป
ก็ได้แค่เออเข้าเคียอะไรไม่ได้
ไปไปจับมือดิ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 
ไปไปรถดีใช่เค มีอะไรจะคุยไหม
ยินดีต้อนรับนะครับ
ครับ
แล้วเตรียมตัวแพ้เลยนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ความพ่ายแพ้ครับ
เก็บเก็บคำพูดนั้นไปพูดตัวเองนะครับพี่เป๊ปซี่
ให้มันรู้นะครับว่าถิ่นใครเป็นถิ่นใครอ่ะ
แล้ว
เซิร์ฟเซิร์ฟ
ใช่ไหมฮะ จุกจุกหน่อยวะ จุกจาก เออไม่รู้บอลเลอร์
ผมเอามาเนี่ยพี่
พี่ นี่หลอดใช้เงินตัวเอง
จะลองป่ะผมเอามา
ไหนลองเลยลองเลย
แท็กแล้วแล้วก็ต้องเอาบอลเลอร์เหินออกอ่ะ
วอลที่พี่โคอ่ะเมื่อกี้เขาแจกไปแล้วพี่อ่ะ
นี่ต้องแกงตัวเองเท่านั้น
บอกแล้วเรามาช้าพี่
ครับยากันมาใช้เหรียญนะ
ทุกอย่าง refill อ่ะไอ้เหี้ยมันจัดทุกอย่าง refill อ่ะใช้ไม่มีวันหมดว่ะ ไปเจอกันหนามก๊อฟไปเจอกันหนามก๊อฟ
กันครับจากกันนะ
ไปเจอกันหนามก๊อฟครับไหนครับไหนจากกันครับไหน จุดไหนวะกูยังไม่รู้เลย
ใกล้ๆก็มีริมเลครับสะพานปลา
ไปสะพานปลา
ดีกว่า
ไปไป
เหมือนรถตำรวจเลย
เออไอ้ที่เสียงก็รถตำรวจไอ้สัตว์
งานร้อน งานร้อนงานรีบ
เงียบอ่ะพี่รถเงียบดี
สงครามรถตำรวจเจอรถตำรวจโมเดลใหม่
สะพานปลาสะพานปลา
โคตรแรงอ่ะ
เลี้ยวดีด้วย
เลยอ่ะพี่
อย่างแรงอ่ะเลี้ยวดีเบรกดี perfect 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 เล่นเข่าได้สบาย
รถแรงเท่าตำรวจ
บอลเลอร์ใครขับบอลเลอร์เป็นไงบ้าง
โอเคนะ
ดีดิเลี้ยวโคตรดีอ่ะ
โคตรดี
แบบนี้วัดคอมอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้ยเลี้ยวไม่ต้องเบรกเลย
เดี๋ยวเป็นเลี้ยว
ตำรวจสามห้า
พ่อมึงตาย
เฮ้ยแป๊บนึงดิ
ไปไหนวะพี่
ไอไอคนที่ไม่เกี่ยวข้องอะออกวอไปนะไอที่ไม่ได้เล่นยี่ห้ามึงเปลี่ยนวอให้เพื่อนนี้เพราะว่าเพื่อนไม่มีโทรศัพท์
ไม่เราเปลี่ยนวอลใหม่เลยเป็นแปดสี่ตัวแล้วกันง่ายดีไอ้แปดแปดแปดสองตัวแปดสองตัวแปดสองตัวไปไปแปดสองตัว
เราหยุด
สะพานปลา
ไหนตรงไหนวะ
นะใครไม่ใครไม่ออกอ่ะ
ครับอ่ะ ตรงไหนวะกูไม่รู้อ่ะ
เออเดี๋ยวเช็คชื่อนะเพื่อนมาเช็คชื่อนะ
ตรงไหนอ่ะ
ไปไหนอ่ะ
ตรงไหนอ่ะไม่
ซ้ายมือครับซ้ายมือครับซ้ายมือครับข้างใน
น้ำมันนี่เราต้องใช้ตังเราใช่ป่ะเติมอ่ะ
รู้เรื่องรีโหลดนี่แหละ
ขอดีซีดิแบงค์ทีซีให้
กาแฟกับอาหารเนี่ย
ตรงนี้ครับ
ข้างนอกก็ซื้อได้นะกาแฟสเปรย์อ่ะ
อยู่ไหนมันเนี่ย
ตรงไหนวะเนี่ยขับวนไปวนหัวแล้วเนี่ย
ตรงนี้ครับซ้ายอ่ะ
ข้างในพี่ข้างในเลย
ซ้ายมือ
ข้างไอ้เข้า
แล้วกูจะเอาจากไหนในทีซีวอล
มันต้องเอาเหรียญมาปะ
เหรียญมาจากไหนอะ
อะไรครับพี่
ทีซีวอล
เออทีซีบอลอะไรไม่ได้เลยอ่ะมึงบอกทีซีมานี่ดิ
วอลโซเหรียญละสี่พันนะนะ
ไม่มึงให้ทีซีมาดิให้ทีซีมาดิเรียกทีซีมาดิใครได้ขับรถไปเรียกคนหนึ่งอ่ะหรือว่าใครมีโทรศัพท์โทรไปดิ
ผมผมบอกเฉยไป
ผมมีโทรศัพท์พี่แต่ผมไม่มีเบอร์
โพสต์โพสต์ทวิต
โพสต์ทวิตนี่
โพสต์ว่าไงพี่
ไอพี่อย่าลืมไปซื้อถังน้ำมันกันนะอย่าลืมไปซื้อถังน้ำมันกันนะ
ยาหน่อยนี่ไงทีทีมาพอดี
นี่ก็ว้าวุ่นเลยหารถเต็งไม่เจอมาแล้ว
วุ่นแน่พี่
รถ
ต่อแถวดีกว่า
แป๊บนึงไม่ไม่ไม่เดี๋ยวแป๊บนึงที่เปิดตารางก่อนอ่ะเหรียญเหรียญสกุลทีซีนะใครเป็นคนรับเดี๋ยวไปแจกจ่ายกัน
ครับ ห้าหนึ่งหก
ห้า